สวัสดีครับพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเพจเมธาเจ็ดสีรวมถึงทางท่านสมาชิกมวยหูเมธาและท่านสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดสำหรับวันนี้ผมมวยหูเมธาขอสวัสดีทุกท่านครับ เจอกันเป็นประจำเช่นเคยนะครับกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์มวยตู้และการวิเคราะห์การวิจารณ์เกี่ยวกับฟุตบอลต่างประเทศนะครับซึ่งในด้านของวันนี้เรามาเจอกันกับยามบ่ายนะครับวันพฤหัสที่สิบสี่มีนาคมนะครับวันนี้ก็มีมวยชกกันที่เวทีมวยนะครับราชดำเนินนะครับเป็นศึกเพชรยินดีบวก ทู โฟร์ ยู คู่มวยถือว่าจัดได้น่าดูคู่ขี้สูสีกันวันนี้นะครับรวมถึงด้านของฟุตบอลนะครับต่างประเทศค่ำคืนนี้มีหลายรายการด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฟุตบอลนะครับยูโรปาลีกและฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับไฮไลท์ฟุตบอลค่ำคืนนี้จะเป็นการเจอกันกับระหว่างทางขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับยอดทีมแกร่งเทศอังกฤษจะเปิดสนามลอนดอนสเตเดียมรับมือทางเจ้าจิ้งจอกดำแห่งวาซิเนียก็คือทางไฟบวกยอดทีมแกร่งเทศเยอรมันนะครับซึ่งผมเมธาวันนี้นะครับวิเคราะห์วิจารณ์ครับจัดแบบเอาแบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับทั้งมวยตู้และฟุตบอลนะครับพี่ๆน้องๆเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้เหมือนเดิมนะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจเพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับ ขอฝากไว้นะครับกับในด้านของช่องทางการติดตามผมเมธานะครับช่องทางที่หนึ่งเป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่สองเป็นช่องทาง Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่สามเป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่สี่เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสีสี่ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธานะครับทุกขั้นตอนนะครับการวิเคราะห์เจาะลึกไม่ว่าจะเป็นทางมวยตู้ก็ดีนะครับฟุตบอลก็ดีนะครับรวมถึงการทำงานทุกขั้นตอนของผมเมธานั้นนะครับต้องขอบขอบคุณทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีที่ให้การ support ที่ดูแลนะครับการไลฟ์สดทุกครั้งก็คือกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดขอบคุณกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดเป็นอย่างยิ่งนะครับที่คอยดูแลคอย support ให้ผมเมธาทุกครั้งนะครับหลายๆท่านที่ต้องการครับจะเข้ากลุ่มนะครับมวยพักยกหนึ่งหกแปดก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้นะครับข้อความ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับหรือทักแชทหาผมเมธาได้นะครับอ่ะเรามาลุยในด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองวันนี้กันนะครับสำหรับด้านของมวยวันนี้นะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับศึกเพชรยินดีบวก ทู โฟร์ ยู นะครับวันนี้ราคาเลทเปิดมาดังนี้นะครับคู่ที่หนึ่งนะครับเพชรคูเมืองนะครับห้าสี่คู่ที่สองสะเดาทองสิบเอ็ด แปดคู่ที่สามกระดูกเหล็กห้าสี่คู่ที่สี่ไก่ป่าสิบเก้านะครับวันนี้ในช่อง ทู โฟร์ ยู ถ่ายทอดสดตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสองทุ่มนะครับสี่คู่แรกนะครับส่วนช่วงที่สองนั้นนะครับราคาเลทเปิดมานะครับสี่คู่หลังนะครับก็เป็นทางเจ้าเพชรมงคลนะครับสิบเก้าคู่ที่สองเรือนเพชรเล็กสิบเก้าคู่ที่สามนะครับ เพชรบุญช่วยห้าสี่และคู่ที่สี่ฉัตรชัยเล็กสามสองนะครับกลับไปด้านของราคาเลทครับมวยวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินศึกเพชรยินดีบวก ทู โฟร์ ยู นะครับอ่ะเราเข้าสู่คู่ที่หนึ่งกันเลยนะครับ คู่แรกครับเป็นด้านของมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองช่อง ทู โฟร์ ยู วันนี้นะครับถ่ายทอดสดช่อง ทู ตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นถึง สองทุ่มนะครับคู่แรกเป็นการเจอกันระหว่างทางเพชรคูเมืองครับลูกเจ้าแม่ไซทองเจอกับทางเจ้าสายโลหิตไฟเตอร์มวยไทยนะครับมวยคู่นี้เจอกันในเบ็ดพิกัดนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับทางเจ้าเพชรคูเมืองนะครับเมื่อเช้านี้ก็มาลดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนทางเจ้าสายโลหิตลดไป ศูนย์จุดห้า นะครับมวยคู่นี้ครับทางเจ้าเพชรคูเมืองนะครับก็ถือเป็นมวยเพศนะครับอาวุธมวยครับหนักหน่วงรุนแรงหมัดเท้าเข่าศอกแรงทุกลูกระยะหลังๆนี่ถือว่าชนะติดต่อกันมาตลอดครับส่วนทางเจ้าสายโลหิตนะครับเป็นมวยเพศฝีมือไอคิสมองมวยครบเครื่องหลากหลายดักเตะดักถีบเก่งนะครับแต่ว่าในด้านของความทนท่าทรหดนั้นนะครับผมดูว่าเพชรคูเมืองดีกว่ามวยคู่ที่หนึ่งวันวันนี้นะครับผมชอบนะครับมวยต่อก็คือทางเพชรคูเมืองลูกเจ้าแม่ใส่ทองครับไปด้านของมวยคู่ที่หนึ่งวันนี้นะครับ ส่วนคู่ที่สองครับวันนี้ครับสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองครับวันนี้นะครับเจอกับทางเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยมวยคู่นี้เจอกันในเวทพิกัดหนึ่งร้อยเจ็ดปอนด์ครับสะเดาทองลดไป ศูนย์จุดสาม นะครับเพชรทวีชัยลดน้ำหนักไป หนึ่งจุดสาม มวยคู่นี้เลทเปิดทางเจ้าครับสะเดาทองเป็นต่อที่ราคานะครับ สิบเอ็ด แปดถึงสามสอง นะครับทางสะเดาทองนะครับก็ถือว่ามวยเพศเข่าในเหนียวแน่นนะครับปั้มรัดมัดตีเปิดเกมเดินชนบูสู้ดีนะครับส่วนทางเจ้าเพชรทวีชัยครับเป็นมวยเพศฝีมือครับตั้งรับจับทางสองแข้งสองกาดนะครับแต่ในด้านของมวยคู่นี้ครับถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับในด้านของมวยคู่นี้นะครับราคาเลทเปิดทางสะเดาทองนะครับเป็นต่ออยู่ที่ราคาตอนนี้นะครับ สิบเอ็ด แปดถึงสามสอง นะครับมวยคู่นี้ส่วนตัวผมเมธานะครับยังรักยังชอบทางเจ้าสะเดาทองกับนุ้ยสี่มุมเมืองนะครับคู่ที่สองวันนี้นะครับและคู่สามวันนี้ครับกระดูกเหล็กนะครับออาจาริยะนะครับวันนี้มาแทนกับรถชั้นเจอกับทางมาลัยทองนุ้ยสี่มุมเมืองมวยคู่นี้เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับทางกระดูกเหล็กนี่มาขาดไปนะครับ ศูนย์จุดสอง นะครับส่วนทางเจ้ามาลัยทองนี่ก็มาลดไป ศูนย์จุดห้า นะครับไปด้านของมวยคู่นี้นะครับราคาเด็ดกว่าทางกระดูกเหล็กนะครับเป็นต่อที่ราคา ห้าสี่ นะครับทางกระดูกเหล็กนะครับเป็นมวยรุ่นพี่กระดูกมวยเบอร์มวยแข็งโป๊กกับชกกันเป็นร้อยครั้งระดับซื้อไปเรียกอาจารย์ส่วนทางเจ้ามาลัยทองเป็นมวยรุ่นน้องครับประเภทเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีได้สูงได้ลอยได้ใหญ่กว่านะครับแต่ว่าเบอร์มวยการผ่านมวยนั้นเป็นรองครับไปด้านของมวยคู่นี้ครับกระดูกเหล็กลดชั้นมาถึงจะมาแทนก็จริงวันนี้ผมดูว่าจะแจ้งเกิดได้ครับผมชอบทางกระดูกเหล็กนะครับออาจาริยะครับไปด้านของมวยคู่ที่สามวันนี้นะครับและคู่สี่นะครับในด้านของวันนี้ช่อง ทู โฟร์ ยู ไก่ป่าพอวิเศษยิมครับเจอกับทางเกอเก่าปฏิหารพอหลักบุญมวยคู่นี้เจอกันมานะครับหลายครั้งด้วยกันนะครับไก่ป่าก็ถือว่าทำผลงานได้ดีชนะมาตลอดวันนี้มาเจอกันในเบ็ดพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับทางไก่ป่าลดไป ศูนย์จุดเก้า ปาฏิหาริย์ลดไป ศูนย์จุดเจ็ด นะครับเลทเปิดทางไก่ป่าครับเป็นต่อที่ราคา สิบเก้า นะครับทางไก่ป่าก็ถือเป็นมวยเพศเข่าในเหนียวแน่นนะครับเปิดเกมเดินชนบูสู้ดีนะครับส่วนทางเจ้าปาฏิหาริย์นะครับก็ถือว่าเป็นมวยเพศนะครับเข่าในเหนียวแน่นปั้มรัดมัดตีเหมือนกันมวยคู่นี้เจอกันมาหลายครั้งรู้เหลี่ยมรู้ทรงกันเป็นอย่างดีพลิกไปพลิกมาตลอดแต่ว่าวันนี้ชกกันที่เวทีมวยราชดำเนินต้องยอมรับว่าสีเสื้อหน้าเสือนี่ของทางนะครับปาฏิหาริย์นะครับไม่ธรรมดาที่สำคัญนะครับวันนี้ตัวเงินเข้ามาสู้ด้วยครับราคาเลทเปิดทางเจ้าไก่ป่าไปต่อที่ราคา สิบเก้า ส่วนตัวผมเมธาให้ลงทุนลองครับแต่งกินสองข้างให้ลงทุนลองที่ทางเจ้า ปาฏิหาริย์นะครับแต่งกินสองข้างนะครับเป็นด้านของมวยคู่นี้ผมชอบทางเจ้าปาฏิหาริย์นะครับลองแล้วมีราคาดีๆแล้วโต๊ดบางทุนกินสองข้างในกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดได้ผมชอบทางปาฏิหาริย์นะครับอ่ะทวนให้ทราบอีกครั้งในด้านของวันนี้ครับในด้านของมวยรักมวยชอบวันนี้นะครับช่อง ทู โฟร์ ยู ที่เวทีมวยราชดำเนินศึกเพชรยินดีบวก ทู โฟร์ ยู คู่ที่หนึ่งนะครับวันนี้ผมชอบทางเจ้านะครับเพชรคูเมืองนะครับวันนี้ผมชอบทางเพชรคูเมืองลูกเจ้าแม่ใส่ทองนะครับคู่ที่สองผมชอบทางในด้านของทางสะเดาทองนุ้ยสี่มุมเมืองคู่ที่สามครับวันนี้ผมชอบทางกระดูกเหล็กออาจารยะนะครับวันนี้ลดชั้นลงมานะครับวันนี้ผมดูว่าจะแจ้งเกิดได้ครับและคู่ที่สี่วันนี้ครับผมชอบทางปฏิหารพอหลักบุญวันนี้ตัวเงินมาสู้ครับเล่นไปหลายแสนนะครับแต่ด้านของวันนี้ผมชอบทางมวยรองปฏิหารนะครับวันนี้สี่ตัวมวยรักมวยชอบนะครับส่วนหลังถ่ายทอดสดครับหลังถ่ายทอดสดครับผมชอบทางเจ้าครับเพชรบุญช่วยครับตัวที่หนึ่งครับผมชอบทางเพชรบุญช่วยนะครับขนนนมือปราบนะครับผมชอบทางเพชรบุญช่วยเจอทางวังพรมเดชสิงห์ใต้ชอบทางเพชรบุญช่วยนะครับและคู่ช่วยที่สองครับฉัตรชัยเล็กนะครับสิทธิ์ทองปอนเจอทางเจ้าปัวอุทัยออาคมผมชอบทางเจ้าฉัตรชัยเล็กนะครับหลังถ่ายทอดสดผมชอบทางเพชรบุญช่วยกับทางฉัตรชัยเล็กนะครับกลับไปด้านของมวยรักมวยชอบวันนี้ที่เวทีมวยราชดำเนินศึกมวยไทยกลุ่มรังใหม่นะครับวันนี้ช่วงแรกนะครับผมเมธาก็วิเคราะห์วิจารณ์ให้และมวยหน้าเล่นมวยหน้ารองนะครับเดี๋ยวช่วงที่สองเรามาเจอกันกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆเจ็ดคู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจบการไลฟ์สดนะครับช่วงแรกผมเมธาขอฝากไว้กับไปด้านของกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดนะครับสนอกสนใจมาสมัครกันได้สมัครแล้วได้เข้ากลุ่มรายเสียงมวยได้เข้ากลุ่มรายราคามวยได้เข้ากลุ่มข้อมูลมวยได้เข้ากลุ่มฟุตบอลนะครับเลือกเอาว่าจะเข้ากลุ่มอะไรโดยเฉพาะนั้นของข้อมูลมวยไทยเจ็ดสียามเช้านั้นอัปเดตก่อนใครรู้ก่อนใครดูได้ในกลุ่มมวยพักยกหนึ่งหกแปดที่เดียวเท่านั้นผมเมธาการันตีนะครับเดี๋ยวช่วงที่สองเจอกันใหม่ช่วงแรกนะครับขอจบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่วงที่สองเจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วงที่สองอย่าลืมนะครับฟุตบอลนะครับ